จักสิว่าฮอดข่าวมาสารพัดข่าวเราก็พิจารณาเอาเบิ่งเอาคุมื้อนี้ หันซ้ายหันขวาพ้อแต่แนวสิเป็นอันตรายเข้ามาหาร่างกายเรา แต่ก่อนของกินมันบ่หลาย โรคภัยไข้เจ็บมันก็เลยบ่บังเบียดแรงนะ เบิดหลายก็มีแต่โรคผอมแห้งเป็นซานตานขโมยธรรมดาไป คุมื้อบ่จักโรคอิหยังต่อโรคอิหยัง หลาย มันมานำอาหารการกินนี่ล่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็โอ้ย ลูกเต้าซื้อมาเลี้ยงมาดูเขามีเงินมีทองทำการทำงานได้เงินได้ทองมา อยากเบิ่งอยากดูแลพ่อแม่ก็ซื้อของมาทีละบาท มีแต่ผู้อ้วนๆและคนเป็นโรคคนป่วยทุกมื้อนี้ ย่างสามขาย่างหกขาก็มีจุ๊มจ๊ะจุ๊มจ๊ะไป พวกนี่ เดี๋ยวฮู้ก็ไปเบิ่งวันพุธวันพฤหัสนี่ แต่ละเขตแต่ละตำบลแต่ละอำเภอ ถ้าตำบลก็นัดเอา รพสตนัดไปเอาเบาหวานตรวจเบาหวานตรวจความดัน เต็ม ฐานโรงพยาบาลในอำเภอก็นัดไปมื้อเดียวกันแล้วคนเป็นร้อยๆไปรอ ไปเอายา เบาหวานเอายาความดันไปวัด ตรวจน้ำตาล ตรวจความดัน เป็นเป็นหยังบ่ได้เป็นน้ำตาลเพิ่นว่า เซากินข้าวเหนียวเด้อเพิ่นว่าโอ้ย จักสิว่าจั่งใด <coughs> ลูกอีสาน กินข้าวจ้าวมันก็บ่อยู่ท้องแหล้ว มันมีแป้งหลายเพิ่นว่า เพิ่นไปกินแนวอื่นเพิ่นบ่ว่ามีแป้งหลายเด้อเพิ่นกินข้าวเหนียวที่ว่าแป้งหลายแต่บ่ พิจารณาเบิ่ง ลางเทื่อเราก็ควรศึกษารู้อย่าไปเชื่อเขาหลาย อ้วนมากแล้วนะ ลางเทื่อเราไปพวกเห็นทำงานโรงพยาบาลอ้วนอืดซืดอีซีดอยู่ก็บ่อึดบ่อยาก <laughs> เออมันลดข้าวเหนียวบ่บุพวกนั้น มันลดเรื่องปิ้งย่างบ่บุนี่ก็บ่จักนะ เออ ก็เบิ่งกันไป โรคที่มันรุนแรงแรงก็ โรคมันรุมเร้าหัวใจนี่สำคัญ จักสิว่าจั่งใด แต่ก่อนเห็นแต่หลวงปู่ชาเพิ่นเทศน์โรคยา ตัวกับปัญญาบ่ทันหลาย ก็นึกแต่ว่าโรคยา เรากินยาหลาย กินยาราคาแพงอวดอ้างกัน คิดว่าแต่เป็นโรคยามันเกิดจากม่วนบ่นี่ มาคิดเบิ่งกูมื้อมันลึกเข้าไปกว่านั้นอีก คำเว้าหลวงปู่ โรคยา ฆ่าพ่อตีแม่คลุ้มคลั่ง ทำลายข้าวของ โรคยาบ้า โอ้ย จั่งแม่นเพิ่นเว้าไว้ถูกคัก ระวังเด้อมันสิเป็นโรคยา พวกเสพก็เป็นโรคคลุ้มคลั่ง พวกขายก็เป็นโรคอยากเป็นโรคยาอยากได้เงิน พวกจับก็จักจับไปไส บ่ได้ยินประกาศว่าทำลาย ทำลายหลักฐาน ทำลายยาเสพติดคือสมัยก่อนแต่กี้เป็นเด็กน้อยยังยินเขาประกาศทางวิทยุประกาศทางหนังสือพิมพ์เด้ สนามหลวงนั่น เผากัญชา เผาเฮโรอีน เผาทิ้งนะ ปีหนึ่งก็สิมีการทำลายหลักฐานม่วนมื้อนี้ ผู้มื้อนี้จับแล้วจักเอาไปใส่ อืม ก็เลยนี่ละโรคยา ลางเทื่อจับยาบ้าไปเที่ยหลายๆเป็นล้านๆเม็ด สืบไปไล่มาก็มีตั้งแต่ข้าราชการผู้ใหญ่อยู่เกี่ยวข้องกันทั้งนั้น ขายเองก็มี พุ่นยศนายพันตำรวจเพิ่นเด้ ผ่านมาบ่กี่มื้อ ขายยาบ้าเอง ผอ.โรงเรียนจั่งซี้ ขายยาบ้าเองนะ เป็นข่าวเป็นข่าว ออกทั้งสื่อโทรทัศน์ให้คนรู้จัก อันตรายบ่ล่ะเจ้าว่า ผู้มีอำนาจ ผู้มีหน้าที่การงานตำแหน่งใหญ่โต กลับทุจริตบ่เห็นความลำบากของผู้คนทั้งหลาย โรคยา ว่ามันสิได้ง่ายเด้ บู๊ หลวงปู่ชาที่เพิ่นเทศน์ไว้ แต่ก่อนเราพิจารณาเห็นแต่ยาม่วนแก้โรครักษาโรค อวดอ้างกินแล้วเป็นโรคยา อวดอ้างยาว่ากินยาขวดราคาแพง กินยาราคาแพง รักษาโรงพยาบาลดีๆ อ้างกัน มันก็ถืออยู่ มันถือน้อยเดียวนะ เมื่อคิดพิจารณาไปนั่งตกผนึกพิจารณาโอ้ยโรคยา โรคยาเสพติดนี่ เป็น อยู่ทั่วโลกนะ โรคยาเสพติด จำแนกแยกออกเป็นประเภทประเภทยาบ้ายาไอยาอีเฮโรอีน สารพัดโรค เกี่ยวกับยา เขามาสิงสู่ในคนบ้านเท่านั้นบ่ ได้ยินข่าวแทบทุกมื้อเลย ลูกคลุ้มคลั่งขอเงินแม่บ่ได้ตบตี เมื่อวานก็เตะก้านคอพ่อ ลงอ่อยสอย <laughs> หมอหนึ่งมันคลุ้มคลั่งได้มีดแล่นที่ฟันพ่อ พอหามบ่ฟังปืนแจ๊บแล้วนำเอาเข้าหน้าเอิก เสร็จกับหม่องคือกัน จังว่า มันยามเขาออกข่าวเพิ่นว่าผู้ก่อเหตุเพิ่นว่า พ่อเป็นผู้ก่อเหตุมันเว้าผิดไป มันต้องเว้าไหมผู้ป้องกันตัวเอง บ่ให้ตกเป็นเหยื่อของผู้คลุ้มคลั่งคือลูกเจ้าของนี่คือแน่นะ ผู้ก่อเหตุก็คือต้องเป็นผู้คลุ้มคลั่งยาพุ่นนะก่อเหตุ อันตราย นี่บ่ธรรมดาเด้โรคยาม่วนมื้อนี้ มีทุกมื้อเฮาเบิ่งนี่ล่ะคุมื้อ ข่าวมันเบิ่งง่ายในโทรศัพท์มันก็เบิ่งได้ เร็วกว่าสื่อทีวีช่องหลักอีกนะ ข่าวในโทรศัพท์เขาลงมา บางเที่ย ผู้อยู่ในเหตุการณ์ถ่ายลงมา เราได้เบิ่ง โอ้ เฮาสิบ่เคารพบูชาหลวงปู่ชาสิว่าจั่งใด เพิ่นน่ะเว้าไว้แต่เท่าใดปีแล้ว ระวังมันสิเป็นโรคยาเด้อ ปัจจุบันนี้ โรคยาระบาดไปเบิด บ่ว่าหน่วยงานใดๆบ่ว่าตำแหน่งใหญ่โต ลงมาฮอดเยาวชน ลูกหลานบ้านเฮา อยู่เมืองจันทบุรีก็แม่กับลูก ลูกสาวกับแม่เถียงทะเลาะกันคนห้ามบ่ฟัง ตำรวจมาห้ามก็บ่ฟัง นักข่าวไปห้ามก็บ่ฟัง เอาไปมาเถียงกันย้อนว่า อี อีนางลูกสาวว่าแม่เสพยาว่าซั่น แม่ว่าเสพกูก็ไปซื้อนำมึงกันตัวว่าซั่น <laughs> คิดเบิ่งติล่ะหมู่เฮาเจ้าข้อย คิดเบิ่ง ลางเทื่อก็พ่อเลี้ยงจั่งซี้ คลุ้มคลั่งยาขึ้นมา ทำร้ายลูกเลี้ยงจั่งซี้ ข่มขืนลูกเลี้ยงจั่งซี้ ลางเทื่อก็พ่อแท้แท้ของเจ้าของจั่งซี้ มี วัยรุ่น เล่นสงกรานต์ คลอดลูกเอาไปวางไว้ถังถังขยะ ล่วงไปเล่นน้ำนำหมู่พู้นเสย เด็กน้อยออกใหม่ ขาดอากาศหายใจตายซ้ำ โรคยา ยาเสพติด นับไปตั้งแต่บุหรี่สุราพู้นแหล้วนะ บ้านเฮาเมืองเฮาเพิ่นเปิดเสรีกินกันได้ แต่สมัยหลวงพ่อไปประเทศอินโดนีเซีย อินโดนีเซียนี่เขาสิมี มีร้านเหล้าคือรถเข็นเขานี่เขาสิขายนำร้านอาหารคือกัน ร้านอาหารพวกทอดพวกสัตว์ปีกจั่งซี้ เป็นบุฟเฟ่ต์ไปหยิบหยิบมานั่งกินอยู่ในโต๊ะ หลังจากกินแล้วเรียกคิดเงินเขาจั่งสิคิดเงินให้นะ ในระหว่างกินอยู่นั้น เอาเหล้าขึ้นมาตั้ง ของเหล้ามันหลายเลยเมืองอินโดนีเซียนี่ เหล้าขวดละบ่หลายตัง ขวดละบ่แพงนะ คุณภาพอีแน่ก็ขวดแพง สิงเมืองไทยไปฮอดก็เห็นเหล้าก็ซื้อกันเดะล่ะ สั่งอาหารก็เป็นเอาโต๊ะเอาเหล้ากัน เขาไล่ออกเลยเลย ร้านเขาบ่ให้คนเอาเหล้ามากินในร้านเขา กินอาหารได้ แต่ว่ากินเหล้าบ่ได้ เขาบ่ขายเหล้า บ้านเฮา โอ้ย อยู่ข้างรั้วโรงเรียนน่ะขายเหล้า <laughs> ธรรมดาตัวบทกฎหมายพวกขายเหล้าขายยาสูบนี่ต้องห่างรั้วโรงเรียนนี่ อย่างน้อยเป็นกิโลพู้นใด เขาจั่งให้ขาย อย่างน้อยก็นับกันเป็นเมตรหลายเป็นหลักร้อยเมตร หลายร้อยเมตรจั่งให้ขาย คุมื้อนี้อยู่ข้างรั้วโรงเรียน อยู่หน้าโรงเรียนมีเบิด ขายยาสูบขายเหล้า เฮานี่ลูกน้อยน้อย พอแล่นซื้อของง่ายให้มันเทื่อละห้าบาทสิบบาทเงินทอน ใช้มันไปซื้อเหล้า ใช้มันไปซื้อเลข สมัยแต่กี้ ตัวนี้แหละตัวเราสร้างพฤติกรรมแนวบ่ดีให้เกิดขึ้นกับเขานะ คือกับนิสัยของเขา จั่งว่าเราบ่รู้จักว่าเราสร้างให้เขาเดะ ใช้อยู่เรื่อยเรื่อย เห็นอยู่เรื่อยเรื่อย เป็นอยู่เรื่อยเรื่อยไป สารพัดเหตุ สารพัดอย่าง จั่งว่าอันตราย โรคยานี่อันตรายแรงเดี๋ยวนี้ โรคจากโรคเบาหวาน โรคตับ โรคมะเร็ง ความดัน เขามีหมอเฉพาะทางดูแลรักษา หายได้ร่างกายแข็งแรง ทำมาหากินได้ แต่ว่าโรคยานี่ <laughs> ทรุดลงไปเรื่อย บ่แม่นทรุดธรรมดา ทรุดฮอดฆ่าเอาชีวิตผู้อื่นบ่ ระหว่างข้าราชการตำรวจกับพ่อค้าขายยา พ่อค้าเสพยา นักเลงขี้เมา ยา ลางเทื่อก็ตำรวจตายแหน่ ลางเทื่อก็พ่อค้ายาตายแหน่ ข่าวเรื่องยานี่ โอ้ อันตรายแรง จังว่าโอ้ มาถึงคำสอนของหลวงปู่ชา ระวังเป็นโรคยาเลยนี่ บ้า จะแม่นแม่นคักทุกมื้อนี่ วุ่นวายไปเบิด บ่ว่าระดับสูงๆถึงระดับล่าง ปัญหามวลมื้อนี้แก้กันบ่ตกจักเทื่อ หมู่บ้านใดมีสิ่งยาคุ้นคลั่ง สิ่งของเล็กๆน้อยๆก็ โอ้ย เก็บเมี้ยนเก็บมีดีๆเด้อ หายง่ายๆเด้ <laughs> พวกเป็นโรคยานี่ ลูกหลานผู้ใดเป็นโรคยาน่ะก็นอนบ่หลับแล้ว ญาติพี่น้องพ่อแม่ก็ได้ มันสิระวังบ่ หมอหนึ่งข่าวโดนแล้วล่ะ ไปขอเงินพ่อสองบาทบ่ได้ โอ้ย อาละวาดตีพ่อ ตำรวจมาจับไป จะขอโทษพ่อไหม ไม่ขอโทษ ขอตังค์แค่สองบาทมีปัญหา ไม่สมควรเกิดมาเป็นพ่อคนมันว่า <laughs> กราบหมาข้างบ้านยังดีกว่ามันว่า โอ้ มันยังบ่สำนึกเลยเลย <laughs> เห็นว่าว่ากราบหมายังดีกว่า เอาหมาเป็นพ่อยังดีกว่าเอาหมอนี่เป็นพ่อมันนั่นนะ เงินสองบาทให้มันบ่ได้มันนะ มันสิไปซื้อยาฉุนมานะ มันเมามัน <laughs> เห็นบ่ล่ะ นี่กับผลของโรคยา และอีกหลายๆคดี หลายๆเหตุการณ์ ที่พวกเป็นโรคยาและแสดงอาการที่เป็นอันตรายต่อชีวิตต่อทรัพย์สินของบุคคลอื่นนั่นนะ บ่เข็ดบ่หลาบเลย จับไป บ่ว่าข้าวจับบ่ายปล่อยค่ำ จับเช้าปล่อยบ่าย จักสิว่าจั่งใด ลามก็มาฮอดหาวงการสงฆ์ผู้นำพู้นแหล้ว นะ พระเจ้าพระสงฆ์มั่วกันเสพยาวัยรุ่น พระเจ้าพระสงฆ์มั่วกันขายยาให้วัยรุ่นในหมู่บ้าน นั่นเห็นบ่ มันลามไปทุกวงการเบิด เพราะว่าลง เพราะว่าวงการตำรวจทหารพระสงฆ์ฆราวาสญาติโยม โรคยานี่มันลามไปเบิด เห็นบ่ล่ะอันตรายบ่ล่ะ พระพุทธเจ้าเพิ่นยังเว้าไว้ สองพัน กว่าปีพุ้น สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ เมรยะมัชฌปมา เสพเครื่องมึนเมา เป็นควันเป็นน้ำ เสพเข้าไปแล้วเฮ็ดให้ใจเคลิ้ม เม่อลอยไร้สตินั่นแหละ บ่ได้ว่าแต่เหล้าเด้ เฮ็ดอิหยังเข้าไป เอาไปแต่เคี้ยวหมาก เอาไปแต่สูบยาไปล่ะ เป็นไป เห็นบ่มันพออยู่ เห็นบ่ผู้ลางคนเพิ่นว่า โอ๊ย ลืมห่อข้าวยังไคก็ลืมห่อยาเพิ่นเด้เพิ่นน่ะเพิ่นไปนา ลืมก็ห่อข้าวยังไคก็ลืมกะตาหมาก ผู้ลางคนเพิ่นว่าโอ้ยมันตายพร้อมกันเพิ่นละเคี้ยวหมากนั่นเพิ่นว่า บ่ตายบ่เซาดอกเพิ่นว่าบ่แม่นเด้ เซาหมากเป็นอาทิตย์พุ่นเด้มันจั่งตาย <laughs> ป่วยมาว่าซั่นซะ เอาให้เคี้ยวก็บ่เคี้ยวแล้วบาด แขวบ่มีก็จะหาจักผู้ใดดีไซน์ออกแบบยางในจักรยานมา อืม ตำโจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะเอาใส่ยางในจักรยานย้องบาดจะเป็นเป็นแซ่บแขวบ่มีกินแกงคูนได้ไหมบ่แม่นไม้ธรรมดาแก่นมันบ่แก่นคูนมันเด้ จะได้ว่าส่ำใด มาใส่กรรมพวกนี้เกิดแต่กี้เป็นคนลักไม้นำป่าอุทยานลักไม้ตัดไม้นำไม้หวงห้ามลักไม้นำไร่นำนาคน พวกนี้บ่เกิดมามาเป็นคนใส่กรรมแขวบ่มีก็ได้ย้อง คำหมากเคี้ยวอยู่พอปานนั้นเนาะ คันเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เป็น มอดเป็นด้วงไว้ซะเด้อหาจออยู่นำต้นไม้นะเออแต่เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ ประเภทประเภทนั้นมันนะซะ เกิดไปเป็นประเภทนกบางก็ประเภทนี้ยัง ศพนั่นจอไม้รังอยู่ปกปก <laughs> นกหัวขวนพุ่นน่ะ มันสิเป็นจังซั่นเลยเพิ่นจังว่าเกิดมามีรูปมีนาม มีโอกาสได้รับวิบากผลที่เจ้าของทำไว้แต่อดีตนะ ชาติเฮานี่ล่ะ มันยังสอนสอนเนี่ยบ่เรื่องเจ้ากรรมนายเวร ผู้ลางคนไปบอกไปรายละเอียด ไปบอกไล่มาแต่ผลแต่ภพแต่ชาติมาวิบาก ภพชาติที่เฮาทำทำคุณงามความดีภพชาติที่เฮาบ่ได้ทำคุณงามความดีทำเรื่องบ่ดีวัดศีวัดเถลิงมา มันก็เกิดเป็นคนนี่แหละมันทำนะ อิหยังล่ะเป็นใหญ่ ใจเฮานี่เป็นใหญ่กายนี่มันเป็นบ่าวใจมันคิดอคติมันก็ใส่กายไปเว้าบ่ดีบ่งามผิดศีลทางปาก ผิดศีลทางกาย ฆ่าฟันลั่นแทงกัน มันก็ได้รับผลนั่นนะ ถ้าเฮาสิตัดเจ้ากรรมนายเวรก็ตัดติล่ะอย่าไปทำความบ่ดีติล่ะนั่นแหละ สิไปไล่มันนี่หยังภพชาติกรรมเผ่าพันธุ์เนี่ยเผ่าพันธุ์กับที่เฮาสืบผลกรรมที่เฮาทำนี่แหล้ว เพิ่นบ่ว่าเพิ่นบ่เว้าเรื่อง กรรมดีเพิ่นเว้าแต่ห่วงสั้นๆเพราะว่ากรรมดีมันบ่ส่งผลเรื่องความทุกข์ยากลำบาก กรรมดีมันส่งผลให้จิตใจเจริญงอกงาม ยิ่งโดยเฉพาะ เรื่องผู้ให้กินให้ทาน ให้ทานถูกหลักให้ทานพิจารณาความเห็นแก่ตัวชำระสะสางความเห็นแก่ได้แก่เอาออก จิตใจเกิดความเอื้อเฟื้อขึ้นมา ไปเกิดเช่นนี้ยัง หาผลทานตอนนั้นมาฮอดมันก็ได้รับ เกิดเป็นคนกับเฮ็ดกินพออยู่พออยากนะ ทำมาค้าขายเป็นชาวไร่ชาวนา เฮ็ดข้าวเฮ็ดหยังก็งาม บ่ค่อยมีปัญหาปานใดปลูกผักนางอ่างหญ้า ก็คือจั่งขายถูก ได้เวล่ำเวลาก็มีราคาขายได้ก็มีราคามีเงินมีทอง จั่งซั้นเป็นต้นนั่นมันให้ผลจั่งซั้น ผลทานนำมา ไปเกิดเป็นควายก็โอ้ยจักสิว่าจั่งใด ชื่อดังทั่วประเทศก็มี เกิดเป็นงัวก็ได้ จูงอยู่นำห้างพู้นบาดนี้ บักนั่นบักนี่ตั้งชื่อให้ คำว่าควายก็หายไปเด้บาด อืม เห็นบ่งัวแต่กี้มันดังๆ บอยอุบลพู้นเห็นบ่ <laughs> โอ้ย ผู้ใดได้นำเชื้อมาผสมพันธุ์นี่ โอ้ย คุยว่องๆพู้นแหล้วว่านั่นล่ะบอยอุบลนั่นน่ะ นั่น ก็ผลมันเฮ็ดคุณงามความดีไว้ติล่ะ มันอาจสิบกพร่องเรื่องศีลติล่ะ บางภพบางชาติ เขามาใช้ แต่ว่าเกิดเป็นงัวเป็นควายก็ยังมา ผลทานผลให้ยังมาส่งเสริมให้มันได้อยู่สะดวกสบาย นอนเขาก็กางมุ้งให้ มีคนอาบน้ำให้ ขัดสีฉวีวรรณให้ แต่พวกเราอาบน้ำไผสิมาขัดให้เรา <laughs> งัวควายมันโอ้ย อาบน้ำให้ มีคนขัดให้ มีคนแต่งเขาแต่งเล็บ ทำความสะอาดให้พู้นตั่ว เกิดเป็นหมาบาดนี้ เห็นบ่ ต่างกันแต่เด้หมาลางตัวนั่งรถราคาเป็นแสนเป็นล้าน อยู่บ้านหรูหราไปจับมาบ่มีหมาโกลเด้นคู่หนึ่ง โอ้ย เปิดรถลงมาแล่นลงมา คนท่าต้อนรับ ย่างเขาปูพรมไปฮอดอันประตูรถพู้นตั่ว มันมีชื่อมีเสียง คนจ้องท่าถ่ายรูปมันเห็นบ่ ได้แสดงนอกแสดงหนังพู้นเห็นบ่ มันบ่แม่นเกิดขึ้นธรรมดาเดะ มันมีเหตุของมันเดะ มันซุมหมากินก็บ่กิน ทานก็บ่ทาน เสียสละก็บ่เสียสละ ศีลก็บ่บำเพ็ญรักษา โอ้ย เห็นซี่โครงเบิดคู่ซี่ ขนก็บ่มีบาด มีแต่ขี้บาดเต็มโตอยู่บาด ย่างโซเซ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 อยู่ ไปโลปากเข้าถังขยะหม้องหั้น ไปโลปากเข้าถังขยะมันเขาต้องตีกงิ้งแล่นบาดสิกินก็ลำบากเห็นบ่นั่นน่ะ คนบ่กินบ่ทานบ่ให้ไว้ยามมีชีวิตอยู่นี่นะสำคัญ อ้าว อ่อนฟังไปซั่นละ